มันคาดไม่ถึงเลยเธอ คนที่จะเปลี่ยนฉันไปให้ดีขึ้นเหมือนเธอ สิ่งที่เห็นไม่เป็นไปอย่างที่คิด ดีอยู่แล้ว
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูจะมาพูดถึงเรื่องพรบของคอมพิวเตอร์นะคะในรายวิชาของเทคโนโลยีนะลูกนะคะ วันนี้นะคะ มาดูกันนะคะว่าพรบของคอมพิวเตอร์นะมันคืออะไรนะคะ มันมีกี่ข้อมันเป็นยังไงเราควรปฏิบัติอย่างไรบ้างเนาะคร่าวๆนะคะลูก พระราชบัญญัตินะคะที่ว่าด้วยการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งคอมพิวเตอร์เนี้ยถือได้ว่าได้เป็นทั้ง พี ซี นะคะโน้ตบุ๊กสมาร์ทโฟน รวมถึงระบบควบคุมคอมพิวเตอร์ต่างๆนะคะซึ่งซึ่งเป็นพรบที่ตั้งขึ้นมาเพื่อป้องกันควบคุมการผลิต การกระทำผิดนะคะ ในการใช้คอมพิวเตอร์หากใครกระทำผิดตามพรบนี้แล้วจะต้องได้รับโทษตามพรบกำหนดนะคะ ปัจจุบันเนี่ยมันมีคนใช้คอมพิวเตอร์รวมถึงสมาร์ทโฟนนะคะมากนะคะ บางคนก็อาจจะเป็นทั้งที่เป็นประโยชน์นะคะแต่บางคนก็อาจจะไปสิ่งนี้มันทำร้ายคนอื่นทางอ้อมนะคะ เราอาจจะได้ยินว่า มีกรณีทำความเสียหายนู่นนี่นั่นแล้วก็เกิดการร้องเรียนอะไรอย่างเงี้ยเราเดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆกันนะคะว่ามันมีแบบไหนบ้างนะคะ ทีนี้เพื่อให้ในการใช้ออนไลน์อย่างถูกกฎหมายนะคะ สาระสำคัญที่ควรพึงระวังในพรบของคอมพิวเตอร์นะ อันนี้มันจะเป็นปี หกสิบ นะลูก มันไม่รู้มันได้อัปเดตหรือเปล่านะคะ อันนี้จะเป็นฉบับที่สองนะคะะมาดูกันนะว่า หนึ่ง การฝากร้านนะคะใน Facebook ไอ จี เนี่ยถือว่าเป็นสแปมนะคะ ปรับ สองแสน บาทนะไม่ใช่น้อยเลยนะลูกนะสองนะคะ การส่ง เอส เอ็ม เอส เนี่ยนะคะ โฆษณาโดยไม่ได้รับความยินยอมเนี่ยค่ะ อย่างเช่นพวกไอ้ เครือข่ายมือถือต่างๆนะชอบส่งมือถือไอ้ข้อความมาให้เราแล้วก็กินเงินนะอันนี้อะไรเนี่ย เราไปเอาโทษมาดีไหมเนี่ยทำผิดมาเนี่ย ไม่ไม่เช่นนั้นถือว่าเป็นสแปมนะคะ ปรับสอง สองแสนบาทเหมือนกันนะคะ ส่งอีเมลขายของถือว่าเป็นสแปมเหมือนกันนะคะ ปรับ สองแสน บาทนะคะ ทีนี้มาดูข้อสี่ การกดไลค์ ได้นะคะไม่ผิดพรบคอมพิวเตอร์ ยกเว้นการกดไลค์ที่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับสถาบันเสี่ยงเข้าข่ายความผิดมาตราที่หนึ่งหนึ่งสองหรือว่ามีความผิดร่วมนะเรียนระวังดีๆนะแค่กดไลค์หรือว่าอะไรที่มันหมิ่นเหม่เกี่ยวกับสถาบันชาติกษัตริย์นะนะระวังดีๆนะคะเป็นไปได้อย่าไปแชร์อย่าไปกดไลค์มันนะคะอ่าข้อห้านะคะการกดแชร์ถือว่าเป็นการเผยแพร่นะคะ กดแชร์ปุ๊บเนี่ยคือการเผยแพร่เลยนะคะหากข้อมูลที่แชร์มีผลกระทบต่อบุคคลอื่น อาจเข้าข่ายความผิดพรบคอมโดยเฉพาะกรณีที่มันกระทบบุคคลที่สามอันนี้นะคะ ต่อมาข้อหกนะคะพบข้อมูลที่ผิดกฎหมายในระบบคอมพิวเตอร์ของเราแต่ไม่ใช่สิ่งที่เจ้าของคอมพิวเตอร์กระทำเองสามารถแจ้งยังไปหน่วยงานที่รับผิดชอบได้หากแจ้งแล้วให้ลบข้อมูล ของเจ้าของนั้นออกก็จะไม่มีความผิดทางกฎหมายนะเช่นความเห็นในเว็บไซต์ต่างๆรวมถึง Facebook นะคะที่ให้แสดงความคิดเห็นแบบสาธารณะเปิด Open นะคะหากพบว่าการแสดงความเห็นผิดกฎหมายนะคะเมื่อแจ้งไปในหน่วยงานที่รับผิดชอบเพื่อลบได้ทันทีเจ้าของเว็บ ระบบเว็บไซต์จะไม่มีความผิดนะคะ ข้อเจ็ดนะคะสำหรับแอดมินเพจนะคะที่เปิดให้มีการแสดงความคิดเห็นเมื่อพบข้อความนะคะที่ผิดพรบคอมพิวเตอร์ ก็เมื่อลบออกจากพื้นที่ที่ตนดูแลแล้วจะถือว่าเป็นผู้พ้นพ้นผิดเนาะอันนี้มันต้องกรองเนาะแอดมินจะต้องดูด้วยนะคะข้อความที่แสดงมาอันไหนไม่ดีอันไหนเข้าข่ายต้องต้องบล็อกต้องลบทิ้งไปเนาะข้อแปดนะคะไม่โพสต์สิ่งลามกอนาจารที่ทำให้เกิดการเผยแพร่สู่ประชาชนได้นะคะ ข้อเก้านะคะการโพสต์เกี่ยวกับเด็กเยาวชนต้องปิดบังใบหน้า ยกเว้นเมื่อเป็นการเชิดชูชื่นชมอย่างให้เกียรติอ่ะ ถ้าอะไรที่มันเป็นในแง่ ลบนะคะไม่ใช่ positive นะเป็น negative ไปนะนะเราต้องปิด เซ็นเซอร์นะนักเรียนนี่มันมีข้อนี้ข้อเก้านะข้อสิบนะคะการให้ข้อมูลเกี่ยวกับผู้เสียชีวิต ต้องไม่ทำให้เกิดความเสื่อมเสียชื่อเสียงนะคะหรือดูถูกหมิ่นดูหมิ่นนะคะเกียรติชังนะคะญาติสามารถฟ้องร้องได้นะคะตามกฎหมายนะคะ อ่าข้อสิบเอ็ดนะคะการโพสต์ด่าว่าผู้อื่นมีกฎหมายอาญาอยู่แล้วไม่มีข้อมูลจริงหรือถูกตัดต่อ ผู้ถูกกล่าวหาเอาผิดผู้โพสต์ได้นะหรือ มีและมีโทษนะคะนักเรียนและนะมีโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน สองแสน บาทนะคะ ข้อสิบสองนะคะไม่กระทำละเมิดลิขสิทธิ์ผู้ใดแม้ว่าข้อความเพลงรูปภาพหรือวิดีโอนะคะข้อสิบสามนั้นก็จะเป็นข้อสุดท้ายก็จะเป็นการส่งรูปภาพแชร์ของผู้อื่นเช่นสวัสดีอวยพรไม่ผิดนะคะถ้าไม่เอาภาพไปใช้ในการเชิงพาณิชย์หารายได้นะคะอ่าอันนี้นะคะลูกจะเป็นเพียงส่วนหนึ่งของพรบคอมพิวเตอร์นะคะที่มีผลบังคับใช้บังคับมาใช้แล้วนะคะซึ่งยังมีอีกหลายประเด็นที่ผลกระทบต่อสื่องานสังคมออนไลน์ดังนั้นเราควรรู้กฎกติกางานไว้ก่อนเนาะคร่าวๆไว้ก่อนนะลูกเราจะได้ป้องกันไว้ได้ว่าเออเราจะไม่ได้ไปช่วยเขาทำผิดหรือว่าเราอาจจะไปพลั้งหรือทำผิดพลาดไปได้เนาะอ่านอันนี้คร่าวๆไว้นะคะแค่นี้นะคะเด็กๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย